ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินที่เป็นลักษณะธนาคารและไม่ใช่ธนาคารในสหรัฐเมื่อคืนได้มีการปรับตัวเลขใหม่หมดและบอกเลยครับว่าเอาไปเอามาดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐสุดท้ายท้ายสุดมันจะไปถึงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ และน่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดในรอบเกินกว่าสามทศวรรษขึ้นไปครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ต่อเนื่องกันไปเลยไม่ใช่แค่โบรกเกอร์หรือนายหน้าซื้อขายหุ้นจะมองว่าดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐต้องปัดฝุ่นใหม่แล้วว่าดอกเบี้ยสุดท้ายมันไปจอดแถว ห้าถึงห้าจุดสองห้า แต่ที่มาแรงเมื่อคืนที่ผ่านมาอีกทีนี้เป็นงวดของธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินที่เป็นลักษณะธนาคารและไม่ใช่ธนาคารในสหรัฐเมื่อคืนได้มีการปรับตัวเลขใหม่หมดและบอกเลยครับว่าเอาไปเอามาดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐสุดท้ายท้ายสุดมันจะไปถึงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ และน่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดในรอบเกินกว่าสามทศวรรษขึ้นไปครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนกลับมามองกันอีกแล้วครับว่าอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันทำไมมันถึงร้อนแรงและมันเร็วและมันก็แก้ไขปัญหาเงินเฟ้อไม่ได้สักทีนะครับธนาคารพาณิชย์บริษัทหลักทรัพย์รวมไปถึงสถาบันการเงินธนวิจัยตลาดทุนชื่อดังต่างๆในอเมริกาเนี่ยนะครับเมื่อคืนได้มีการออกมาให้ข่าวและก็พูดถึงเหตุและผลว่าทำไมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการชี้ดอกเบี้ยระยะสั้นธนาคารกลางสหรัฐสุดท้ายท้ายสุดที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าจากเดิมที่เคยคิดว่ามันจะอยู่แค่ประมาณห้าต้นๆกับห้ากว่าๆซึ่งมันจะสูงกว่ามุมมองของบรรดาโบรกเกอร์ในตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐแต่ตอนนี้กลับไปว่าบางค่ายไปถึงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้การมองตรงนี้มันก็คงต้องมีมีประเด็นและมีความน่าจะเป็นของมันด้วยว่าโอ้โห คิดดูนะฮะ มีนาคมปีนี้เรายังใช้ดอกเบี้ยต่ำสุดหมายถึงคนคนคนอเมริกันนะฮะหรือว่าที่ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีนาคมปีนี้ยังแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และนี่ถ้าจะไปจบมีนาคมปีหน้าเนี่ยขึ้นไปถึงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับนี่ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปีที่ดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นและเป็นดอกเบี้ยที่มีอิทธิพลและแรงที่สุดของโลกด้วยและมันกระทบทั่วโลกด้วยเรามาดูกันว่าธนาคารไหนที่ให้เป้าว่าดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐสุดท้ายจะไปจอดเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ธนาคารแห่งนี้ครับโนมูระ กรุ๊ปนะฮะ นักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโนมูระกรุ๊ปออกมาบอกงี้ครับว่า จากการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ กับการประชุมครั้งที่ผ่านมาเมื่อ สอง พฤศจิกายนแต่ถ้าได้ฟังมุมมองของ jerome powell จะทำให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เราคาดหวังกันเอาไว้ว่าดอกเบี้ยจะขึ้นไปสุดก่อนหน้านี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วโนมูระก็เลยตัดสินใจนะครับปรับดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐขั้นสุดท้ายที่จะไปจอดสูงสุดนี่นะฮะจากเดิมเคยมองอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า นี่เยอะแล้วนะฮะปรับขึ้นไปอีกเป็น ห้าจุดห้า ถึง ห้า จุดเจ็ดห้า ครับอันนี้เป็นค่ายเดียวที่ตอนนี้มองไปถึง ห้าจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับผมถึงบอกว่ามันใกล้ หกเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วและถ้าหากว่ามุมมองของธนาคารโนมูระกรุ๊ปถูกแล้วล่ะก็ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาที่แพงและสูงที่สุดในประวัติศาสตร์กว่า สามสิบ ปีของสหรัฐอเมริกานะครับและสิ่งสำคัญตอนนี้ที่เขามองกันทุกค่ายก็จะตรงกันกับมุมมองของบรรดาโบรกเกอร์ก็คือว่าธันวาคมนี้ยังไงก็ขึ้น ศูนย์จุดห้า คือจะไม่ขึ้นไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เป็น ห้า ครั้งติดต่อกันไม่เป็นไรนะแต่ละคนต้องมีมุมมองแตกต่างกันนะครับอ่ะโนมูระไปแล้วนี่มองมากที่สุดเลยต่อมาก็ ที ดี Security เขาบอกว่าสุดท้ายท้ายสุดของดอกเบี้ยนี่นะครับของอเมริกาเนี่ยน่าจะปรับจาก สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้า กลายเป็น ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็มองเหมือนกันก็ว่าธันวาคมนี้ยังไงก็ขึ้น ศูนย์จุดห้า ต่อไปครับธนาคาร บี เอ็น พี Paribas นะครับนี่มาจากฝั่งยุโรปนะครับก็มองว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะอันนี้มองแปลก ทุกค่ายเขามองว่าธันวาคมเนี่ย จะขึ้น ศูนย์จุดห้า แต่ บี เอ็น พี Paribas บอกว่าธันวาคมนี้แบงก์ชาติสหรัฐจะกระตุก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่เป็นธนาคารเดียวที่แหวกแนวมามากเลยนะฮะ บอกว่า <laughs> มันสุดท้ายธันวานี้ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า และถ้าเป็นไปตามที่ บี เอ็น พี Paribas มองนี่ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ห้า ครั้งติดต่อกันในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับแต่พอไปดูดอกเบี้ยปลายทางสุดท้ายของค่ายนี้ บี เอ็น พี Paribas เนี่ยนะครับเขาบอกว่าในที่สุดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าส่วนธนาคารต่อไปคือ Bank of America บอกว่าดอกเบี้ยปีหน้านี่นะครับเป็นธนาคารที่มองหมายถึงว่าพื้นต่ำสุดเนี่ยต่ำกว่าชาวบ้านคือ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สูงสุดก็จะใกล้เคียงกับชาวบ้านคือใกล้เคียงกับปลายของชาวบ้านที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ Bank of America ท่านผู้ชมจะเห็นไหมถ้ามุมมองของบรรดาธนาคารชื่อดัง ในระดับโลกตอนนี้ดอกเบี้ยท้ายสุดจริงๆของอเมริกาในปีหน้าเนี่ย จะต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จะสูงสุดไปถึง ห้าจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นส่วนต่างของมันตรงนี้มันจะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยากแล้วตอนนี้อะไรก็เข้าใจยากแล้วอะไรก็มองขาดยากแล้วเพราะขนาดความห่างของดอกเบี้ยท้ายสุดของบรรดายักษ์ธนาคารเนี่ยเขาจะมองห่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วท่านผู้ชมคิดดูว่าถ้ามันขึ้นไปถึงระดับ ห้าจุดเจ็ดห้า ขณะที่ดอกเบี้ยธนาคารของพวกประเทศกำลังเกิดใหม่ไปกำลังด้อยพัฒนาหรือว่ากำลังพัฒนานี่นะครับให้ตายยังไงก็ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าส่วนต่างจะมีกันตั้งแต่เท่าไหร่ครับเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ และนั่นยิ่งจะไม่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นเป็นปีที่ต่อเนื่องอีกหรือเปล่าที่จะมีคนสนใจแต่จะลงทุนในเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับลองส่งเข้ามานะฮะคำถามของเราเมื่อกี้ต่อเนื่องจากข่าวแรกของเรากับ Elliott Management ที่ก็บอกว่าโลกอาจจะเกิด Hyperinflation เงินเฟ้อสุดกู่สุดโต่งของโลกไม่ใช่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับและถ้าตรงนี้แก้ไม่ได้มันจะนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกครั้งที่เลวร้ายและรุนแรงที่สุดย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองถามท่านผู้ชมครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อส่งเลยครับ ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าโลกจะเกิดภาวะเศรษฐกิจที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลกร้ายแรงและรุนแรงมากที่สุดย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองส่งมาเลยนะครับถ้าหากว่าใครเชื่อก็พิมพ์คำว่าเชื่อถ้าใครคิดว่าไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อแล้วส่งมาเลยนะฮะเดี๋ยวจะดูกันครับว่าท่านผู้ชมนั้นมองและคิดเห็นในประเด็นนี้กันยังไงนะครับ